สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนล วันนี้เราเปลี่ยนพ่อครัวได้พี่น้องเอ้ยเสื้อเขียวบ่าวปุ้ยเนาะ ก็ตอนนี้เราก็ พ่อมาต่อยก็ไปตลาดกับลุงวิทย์นะ ได้นกกระทามาสองตัวนะ แล้วก็มาลาบนกกระทาอีกเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะแซ่บไหมนะ ต้องรอดูนะคะ โอ้ยเอเทกระดอ
เรียวไปเยอะ
อยู่ห้อง ย่างเข้าไปหาเดี๋ยวฮะ แล้วก็ลาบนกกระทาเนาะจะแบ่งให้ลุงนี้ด้วย แต่ว่าลุงนี้พอทำกับข้าวเสร็จแล้วนะลุงนี้ ทำแกงหน่อไม้นะ ส่วนเราเคยกินข้าวดึกเนาะ บ่าวปุ้ยก็สับป๊อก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 นะ เหมือนว่าบ่าวปุ้ยจะโชว์ฝีมือนี่แหละนะคะ พี่น้องวันนี้
มดพักกับมวยเนาะ
อืม มันแหลดมันร้อน เกี่ยวข้าวก็ได้หยุดลงไปนะ เพราะว่าเกี่ยวไปเกี่ยวมามันก็เขียวนะพี่น้อง พอมองตอนเย็นอีกมันก็แดงนะ มันก็เริ่มสุกทุกชั่วโมง อ่ะนะคะ สับเสร็จแล้วพี่น้อง เราก็มาใส่หม้อ
เอาตอนเรือ
เรียบร้อยนะนกกระทาของเรา
โอ้ยมันแล้วมีเด็ก
ก็ นะใส่ ผงชูรสเกลือนะ แล้วก็ตะไคร้แล้วก็ไปคั่ว ให้มันหอมๆแตกมันเนาะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะ พออเจาะนะคะ รอให้หัวนกสุกก่อนแล้วเราค่อยปรุง
มันเมนเดียวอีบอ
รอให้เย็น
จักคือคือเหรอ
ให้ให้
มันคือเดียวตัวเฮาไปเลยไหมได้เขียวนะ
เอออันใต้ไว้ๆนะ
มันคือคือโกโกยน่ะ
เอารอให้มันสุก ก็ผักนะที่เรา หามา อันนี้วันนี้เราก็จะลองกินผักกาดฮีนนะคะ ที่เราปลูกไว้เนาะนี่ พี่น้องหนาตึบเลย
ไปแล้วเวลาคือคุณเลี้ยว
ก็ เตรียมไว้กินกับลาบนกกระทานะคะ
เลี้ยวเลยเหรอ
มี กาดฮีน มีหน่อไม้ มีผักกาดขาว แล้วก็มีมะเขือสองลูกนะ
เออที่กู มันการอยู่เลยคุณ
เหลือกินเมื่อเช้า เราก็เก็บไว้เก็บไว้นะ
เลี้ยวเนาะโอ้เหมือนเอง
เราก็มีแกงหน่อไม้นะคะ
มันคือผมตัวเองยังคือใจเสื้อกระทัดเดี๋ยวแบบนี้
แม่เจ้าก้อย ตักมาให้เนาะ
เป็นทับเธอ
เดี๋ยวเราก็จะเอาลาบนกนะแบ่งให้ลุงนี้เช่นกัน
ตัวนี้แบบ ยาวแต่ว่าที่ผมก็
พอแล้วรอให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุง โคเลโคเลให้มันเย็นก่อน
มันขึ้นมาเจอไหม
อืม ควันห่วยห่วย
จะโยนกิน หน่อไม้กับตำหุ่งมื้อนี้เหรอวะ
ยึงเลยเต้
อืมเมื่อวานนี้คือเดียว
แล้วยังว่า
ครับผมนะพี่น้อง เนาะก็วันนี้นะครับ ไม่ได้ทำทำคลิปอะไรเลยนะ เอฟ ซี เนาะ ก็
มาอยู่
ลงเกี่ยวข้าวเนาะ ก็ข้าวไม่แก่นะ เอฟ ซี ก็เลย พากันนอนเว้นนะฮะ นอนทั้งวันเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเนาะ อ่ะวันนี้โอ้ผักที่แม่มาต่อยปลูกเนาะก็
ผักกาดหินเป็นตาแซ่บเลยนะ
อ่า กินได้แล้วนะครับผมนี่ครับผมผัก
กินยันลาก
โอ้ครัวของเรานี่ก็สุดเจ๋งเนาะนี่นะ
ไปปรุง
นี่ก็วันนี้กินลาบนกนะฮะ นกกระทา ลุง ลุงวิทย์เนาะ
ใส่ข้าวคั่วลงไป
กับผมไปตลาดนะฮะ เอฟ ซี ก็เลยซื้อมานะครับ
ประกาศในตัวทั้งหมดนะ มีแต่ตัว
ก็ เหลือพริกเนาะ
พริกก็โอ้
ทำเผ็ดหน่อยเนาะ เมื่อคืนก็ทำเผ็ดนะ
โอ้ทำน้ำแบบนี้มันดีหน่อย
ใส่หางผักลงไปก็
เออจะได้จ้ำหน่อย เออเมื่อคืนนี่โอ้ย
<laughs> แห้งโกโลนวะ
เออ
<laughs>
แห้งก็โหลนอยู่นะฮะ
อันนี้ก็ท่าทางจะแห้งอยู่หรอก
โอ้เหมือนเหมือนจะเผ็ดเลยนี่
เออก็ธรรมดา
ไม่เผ็ดบ่ เออใส่หอมลงไป
เออเอา ว้าวสมี
มันหอมนะ
นี่นะครับพี่น้อง
คู่
ก็ โอ้
โอ้มีน้ำอยู่วันนี้
ดูครับหน้าตา นะครับเอฟ
มวยกินเลยตัวนั้นน่ะ
ซี แถว
มาชิมชิม
มาชิมบ่ มา
อันนี้นะทำอะไรก็เค็มนะส้มตำมื้อเที่ยงก็เค็ม
เค็มแล้วเจ้าทำน่ะ ชิมหน่อยนะ เอฟ ซี เนาะ
หาจานก่อน
ใส่น้ำปลาอีก
บอก
อืม
เพื่อเกี่ยวข้าวกับย่างยิบคืออันผู้ประกาศ ผู้กับผู้
พอไหม
อืมโอ้เผ็ด เนาะ
เผ็ดนะไม่ใช่เด็กน้อยพอป่ะ เอาชิมอีกครั้ง
ชิมอีกชิมอีกชิมอีก เมื่อสักครู่มันมันจาง อืม
ค่ากว่ามันเนี่ย
อืมเจ้า
โอ้มันยังตังมือแบงค์คอยบีเลยตอนเนอะ
เดี๋ยว โหมันบ่ โอ้บ่ปุ้ยเสียดายหัว
อืม
มีมันละมือไหมขาว
โอ้ยายห้ามเอาอันนี้ก็มาขาวกินเด้อ
อ๋อมันกินไม่ได้เนาะ
ฮะ
ตักเพื่อกันคือว่า
มีวันนี้กินมื้อนี้แม่ห้ามเอาเข้ามาอีขาวเลย
เดี๋ยว นี่นะ
เดี๋ยวไหม
แบ่งลุงนี้ด้วยนะ
นี่ยาย
แม่ยายด้วยนะ
ยายนะท้องตายายกินไม่เยอะ ยายเอา เอายายอันนี้อันนี้อ่ะ เอาพ่อมันจะเอากระติบข้าวไป
มา อึ๊บ
เดินมาล้างมือกินข้าว
อ่ะ เสร็จแล้วนะครับผม
นี่เด้อ โอ้ตูดมันผัดทิ่มเสยเลย
นี่มีแกงหน่อไม้ด้วยนะฮะ มีแกงหน่อไม้ด้วย
นั่นละ จานตัวนั้นอ่ะ ประกาศหินเขาเยอะก็ไปลงเอา
นี่ครับแกงหน่อไม้นะฮะ ตามนกเนาะ นี่
เออเดินกระถางอะล่ะ ลากเข้าไปเออเบอร์ละ
หมดแล้วป่ะ
ถ้าไม่ได้กินข้าววันนี้
หมดแล้วก็กิน
กระพงกระทางหลับนกเนาะ
ข้าวนะครับเอฟ ซี
เออยางมาดมาเจ
ไอ้เจ้าหมูไปไหนแล้วมันจะออกลูกหรือยัง
จ้าโป่ง
อ่ะกินข้าวเพื่อนน้ำกินข้าว
อืมทั้งวันเนาะวันนี้นะฮะ เอฟ ซี
อันนี้ของเด็กเนี่ย
นี่ครับ
พญาลาบนกมืออีขายไปเลย
แล้ว
เออถ่ายคลิปไว้แล้ว
อืม
เบิ้ง
นี่นะฮะทุกท่าน
ปัญหาพาเสร็จแล้ว
นี่ หน่อไม้นะฮะสดๆเนาะ มา
อันเมียงได้อันนั้นน่ะ
นะครับมา
เมียงมะนาว
เมียงก็กิน
นะครับมา เข้ามา
เข้าไปหากู ยำเฮา อืม
เห็นยาวอยู่บ่
อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้เนาะนี่ครับ
มีต้องเอาจาน
เมนูของเรานะครับ เอฟ ซี
ใส่โมแบบเอง
เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
กิโล